สวัสดีครับ วันนี้ก็พามาเบิ่งบรรยากาศปั่นจักรยานนะครับผม แต่ช่วงที่ปั่นอาจจะบ่ได้ ถ่ายให้เบิ่งครับเพราะว่าถ่าย มือเดียวมันถ่ายยากนะครับก็เลย ถ่ายให้เบิ่งบรรยากาศ ตรงนี้ก็เป็นสะพาน ข้ามแม่น้ำสงครามนะครับผม ข้ามไปบ้านศรีบุญชัยนะครับเนี่ย ที่เห็นอยู่นี้ก็คือวัดพะเนานะครับ นี่ก็อยู่บนสะพานนะครับ
มาปั่นจักรยาน
บนสะพานข้ามแม่น้ำสงครามนะครับ เราก็สิปั่นไปวัดพะเนาก่อนนะครับ
บรรยากาศดีนะครับวันนี้
นี่ก็คือบรรยากาศนะครับผม อยู่บนสะพานนะครับ มื้อนี้ ก็คือมันสิครึ้มจักหน่อยนะครับผม
วันนี้ว่าจะปั่นไปวัดพะเนานะครับ
เพราะว่า มันสิมีฝนรินเป็นบางช่วงนะครับ
ก็ไปต่อ หอพระไตรปิฎก
บรรยากาศดีครับมื้อนี้ ถือโอกาสได้ปั่นจักรยานนะครับ
แต่จะไปไหนต่อต้องดูก่อน
ปกติก็ถ้าปั่น ไกลๆก็สิปวดเข่านะครับมื้อนี้ก็เลยปั่นไกลๆนะครับ
บรรยากาศแม่น้ำสงครามนะครับ
บรรยากาศนี้ใช้ได้เลยนะครับผม
สะพานข้ามแม่น้ำสงครามไปบ้านศรีบุญชัยนะครับ
นี่ก็ให้เบิ่งบรรยากาศไปก่อนนะครับ เนี่ยเขาก็ปั่นมาฮอดวัดพะเนาแล้วนะครับ ก็คือตอนปั่นมันบ่ได้ถ่ายนะครับ ก็คือให้เบิ่งบรรยากาศเลยนะครับตอนนี้ก็อยู่วัดพะเนาแล้วนะครับ บรรยากาศก็ร่มรื่นนะครับ ช่วงนี้ก็บ่ค่อยมีคนนะครับก็สิเงียบๆนะครับผม นี่ก็ ให้ถ่ายเบิ่งบรรยากาศนะครับ เพราะว่า บ่มีคนจับกล้องให้นะครับก็เลย ถ่ายเจ้าของบ่สะดวกนะครับ นี่ก็คือทางลงไปตลิ่งนะครับ ลงไปชมวิวนะครับผม บรรยากาศดีนะครับมื้อนี้ บรรยากาศสุดยอดเลยนะครับ ผมก็ปั่นจักรยานมา ได้ออกกำลังกายด้วยแล้วก็ได้เที่ยวไปด้วยนะครับผม ออกจากวัดพะเนา เราก็จะไป หอพระไตรปิฎกบ้านสามพงต่อนะครับ ว่าจะไปให้ อาหารปลา นะครับผม นี่ก็ให้เบิ่งบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ ถ้า ชอบคลิปแบบนี้นะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งติ้งติ้งโป้งโป้งปิ้งเป้งให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะครับผม ผมก็พยายาม ติดท้ายแบบ คลิปแบบหลากหลายนะครับบ่ได้เน้นว่าต้อง เป็นปั่นจักรยานบ่ได้เน้นว่าต้องไปท่องเที่ยวไปอย่างนะครับ ก็คือมีโอกาส ได้ถ่ายคือมี งานรื่นเริงมีอย่างผมก็ถ่ายนะครับ ก็คือสิเป็นคลิปทั่วๆไปแล้วก็ความบันเทิง นะครับผม ก็คือแบบ ฟรีสไตล์นะครับคลิปฟรีสไตล์นะครับผม ก็คือถ่ายตามที่ผมได้มีโอกาสไปสัมผัสนะครับ คืออย่างผมมาปั่นจักรยานเนี่ยผมก็สิพะถ่ายให้เบิ่งนะครับ บรรยากาศ แต่ว่าผมปั่นผู้เดียวมันก็เลย บางทีมันก็ถือโทรศัพท์ถ่ายยากนะครับเพราะว่า ผมบ่มีกล้อง GoPro นะครับผม ใช้โทรศัพท์ถ่ายนะครับ แล้วไมค์กันสั่นผมก็บ่มีนะครับเพราะว่าถ่ายทำแบบบ้านๆเลยนะครับ นี่ก็เป็นบริเวณในวัดพะเนานะครับ ร่มรื่นเย็นนะครับมื้อนี้บ่อากาศบ่ร้อนนะครับ ปั่นจักรยานเหงื่อบ่ออกเลยนะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็น อุโบสถ ที่ประดิษฐาน หลวงพ่อพะเนานะครับผม เขาเรียกอุโบสถอยู่บ่หรือเรียกโบสถ์ผมก็เรียกบ่ถูกนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ที่ประดิษฐานหลวงพ่อพะเนานะครับ ออกจากวัดพะเนาเราก็จะมุ่งหน้าไปบ้านสามหงส์นะครับผม เจ้าถิ่นแถวนี้ใจดีนะครับบ่ไล่จักรยานนะครับ ที่มีไล่อยู่ช่วงนึงนะครับช่วงบ้านกำเปียใหญ่นะครับ ช่วงหน้า โรงเรียน อะไรนะ เทคนิคบ้านสวนนะครับ ไอ้เทคโนโลยีบ้านสวน นั่นแหละช่วงนั้นแหละที่ หมาสิไล่จักรยานผมนะครับ ตรงนี้ก็ทางเข้า หอพระไตรปิฎกครับผม ตอนนี้เราก็มาถึงหอพระไตรปิฎกแล้วครับ บรรยากาศร่มรื่นนะครับ คลิปนี้ก็คือถ่ายให้เบิ่งบรรยากาศเรื่อยๆนะครับเพราะว่า มาคนเดียวนะครับผม แล้วในนี้บ่มีคนเลยนะครับ เงียบเหงาเลยมาคนเดียว ใครมีโอกาสก็แวะมาเที่ยวได้นะครับ หอพระไตรปิฎกบ้านสำโพงครับผม ร่มรื่นนะครับ
ว่าจะให้อาหารปลา
บรรยากาศก็ดีนะครับผม
หัวอาหารหมดครับ
เนี่ยเราจะไปให้อาหารปลา แต่ว่า หัวอาหารหมดครับผม
ฝนกำลังตก
ตอนนี้ก็มีฝนรินลงมานะครับ
งานเข้า ฝนตกแล้ว
จะถือโอกาสลบฝนก้อนพร้อมนะครับที่ตรงนี้ แต่ว่ามันตกบ่แห้งครับ แค่รินรินรินเป็นระยะ ตรงนี้เราก็จะดูปลานะครับ เนี่ยปลาสวายใหญ่ แต่วันนี้เราไม่มีหัวอาหารให้นะครับ ถ้ามีโอกาสมารอบหน้าอาจจะซื้อขนมปังติดมือมานะครับ
ปลาสวายใหญ่ครับผม
เพราะว่าช่วงนี้มารู้สึกว่าหัวอาหารจะหมดตลอดนะครับ
ขณะนี้ฝนตกครับ
หรือว่าเพิ่นบ่ซื้อมาไว้แล้วหรือจั่งใดผมก็บ่รู้นะครับ เพราะว่าไปบ่มีหัวอาหาร
ดีมาถึงหอพระไตรปิฎกพอดี
ถ่ายวิดีโอก็อาจจะมีทั้งแนวตั้งแนวนอนนะครับ
ทริปนี้เป็นทริปปั่นจักรยานนะครับ
เพราะว่า ใช้โทรศัพท์ถ่ายนะครับ ก็คือเวลาถ่ายตัวเองนี่มันบ่ถนัดนะครับ ประมวลดูปลาต่อนะครับ
ตอนนี้ฝนรินครับผม
การถ่ายทำอาจจะ
ทริปปั่นจักรยานของเรา
มัวๆในจังหน่อยนะครับ เพราะว่า
อากาศดีครับ
มือใหม่นะครับผม แต่บ่ใหม่นะเฮ็ดมาหลายปีแล้วครับ
ตอนนี้ฝนรินๆนะครับ
แต่ว่า
แต่ในกล้องอาจจะไม่เห็นนะครับ
ก็บ่เก่งนะครับ วันนี้เราก็จะไป ดูอีก แพหนึ่ง เขาเรียกแพหรือเปล่าไม่รู้ ตรงที่ให้อาหารปลาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ บรรยากาศดีร่มรื่นนะครับ วันนี้อากาศ เย็นสบายนะครับ เพราะว่าครึ้มๆนะครับ ไม่มีแดดนะครับ ใช้โทรศัพท์ถ่ายภาพกับอาจสิบ่เนียนนะครับ เพราะว่าโทรศัพท์กับเครื่องราคาถูกๆนะครับผม ตอนนี้ไม่มีงบนะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณ ที่เข้ามารับชมคลิปของผมนะครับ เป็นการถ่ายทำแบบบ้านๆเลยนะครับ ตรงนี้เราก็สิบ่ลงไปนะครับผมเพราะว่า บ่มีหัวอาหารไปให้ปลานะครับ แล้วปลาฝั่งนี้ก็ ผมคิดว่ามันบ่หลายคือฝั่งนั้นนะครับ
เดี๋ยวออกจากนี้แล้วเราจะปั่นกลับนะครับ น่าจะ กลับทางบ้านดงหนองบัวนะครับผม เพราะว่าถ้าจะไปไกลกว่านี้ก็ เดี๋ยวจะเจอฝน แล้วก็กลัวจะเจ็บเข่าด้วยนะครับ
นี้ก็คือทางออกแล้ว เราก็จะปั่นกลับแล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะมุ่งหน้าไปบ้าน ดงหนองบัวนะครับผม เราจะกลับทางดงหนองบัวนะครับ นี่หน้าโรงเรียนชุมชนบ้านสามผงนะครับ เราจะมุ่งหน้าไปบ้านดงหนองบัว ครับผม ครับ อาจสิบ่เนียนนะครับ เป็นวืบๆ วับๆ นะครับ เพราะว่าโทรศัพท์กล้องบ่ค่อยดีนะครับผม ตอนนี้เราก็มาถึงสะพานข้ามแม่น้ำสงคราม อีกฝั่งหนึ่งนะครับ อีกทางกลับไปดงหนองบัวนะครับ เราก็ออกจากดงหนองบัวแล้วนะครับ หม่องสะพานเมื่อกี้นี่มีสาวๆ งมหอยทราย
กำลังเริ่มลงเม็ดครับผม
แต่ว่าบ่ได้ถ่ายนะครับ เกรงใจเพิ่น อยากอายเพิ่นนะครับ
เดี๋ยวฝนก็ริน เดี๋ยวก็แดดออก
แล้วเราก็มาถึงแล้วทางเข้าบ้านดอนมงคลนะครับผม คลิปนี้ก็สดชื่นสบายใจนะครับ